ค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับเรื่องของโครงการนะคะ ก็คือเรื่องของโครงงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ก็สู่นวัตกรรมนะคะ ก็คือเราก็ต้องการที่ จุดประสงค์ของพวกเราอะนะคะ ในการที่จัดโครงการนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับโครงงานไม่ว่าจะเป็นเด็กระดับประถมมต้นนะคะ แล้วก็มปลาย เราจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเพื่อเพื่อสู่การพัฒนาต่อยอดนะคะ ให้นักศึกษาได้มีกระบวนการคิดนะคะ แล้วก็ต่อยอดของเราในที่นี้เรามองไปถึงเป้าหมายของโครงการที่เราจัดเนี่ยเพื่อที่ว่าจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนของผู้เรียนนะคะ ไปสู่การประกวดโครงงานกับ เครือข่ายหรือหน่วยงานนอกนะคะ เป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งให้กับผู้เรียนเราจะระหว่างที่เราได้ทำกันเนี่ยเราก็จะมีการคัดเลือก คัดเลือกในที่นี้ไม่ใช่ว่าของใครดีไม่ดีไม่ใช่นะคะ เราคัดเลือกความสามารถเด็กคนเนี้ยพูดเป็นเด็กคนเนี้ยนำเสนอได้ เด็กคนเนี้ยมีความสามารถในเรื่องของการทำชิ้นงาน เราพอเราคัดเลือกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเก็บ เอาไว้ว่านี่คนนี้อยู่กลุ่มไหนเด็กไทยมีฝีมือทางด้านนี้ เราก็จะนำสู่เรื่องของการพัฒนาในการสนับสนุนนะคะ ให้ผู้เรียนได้ไปประกวดสู่ อาจจะเป็นศูนย์เทคโนนะคะ อาจจะเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็หน่วยงานนอกที่มีเรื่องของการประกวดนะคะ อันนี้คือจุดมุ่งหมายแล้วก็คือเป้าหมายของสกรระดับเขตราชเทวีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวันชัยศาสตร์อีแสงนะครับ วันนี้นะครับผมทำโครงงานที่วางมือถือจากไม้ไอติมนะครับ ซึ่งสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เวลาดูซีรีส์ดูหนังหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยครับ ซึ่งมันเป็นการใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้อย่างเช่นไม้ไอติม มาทำให้เกิดประโยชน์ อย่างเหมาะสมนะครับ แล้วก็ไม่เปลืองค่าใช้จ่ายด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวฟาติมาอาลีนะคะ อยู่ระดับชั้นมปลายนะคะ วันนี้หนูนำเสนอโครงงานวงจรการเรียนรู้ค่ะ วงจรการเรียนรู้สามารถอ่ามันจะเป็น คิว อาร์ code สามารถสแกนแล้วก็ อ่า ดูเนื้อหาได้ค่ะ ว่าแต่ละช่องจะมีเนื้อหาแตกต่างกันไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิชานันทรเบ้าค่ะ ระดับชั้นมต้นค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายพีรพัฒน์จันหอมครับ ระดับชั้นมต้นครับ
กลุ่มเรานะคะทำโครงงานเรื่องคำราชาศัพท์ค่ะ เอ่อ ก็จะมีพระเศียรหัวนะคะ พระเนตรตาค่ะ พระกันหู พระกรแขน ข้อพระบาทข้อเท้านะคะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ
ครับผมนายนิกรสิริกนกพงศ์อยู่ชั้นประถมศึกษานะครับ คือโครงงานของผมในวันนี้คือ กล่องกระดาษเหลือใช้จาก ที่บ้านนะครับ เพื่อนำมา ทำเป็นโคมไฟที่ เราใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เพื่อแบบ ไฟดับอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ มาทำออกมาเป็นรูปทรงโคมไฟแบบนี้นะครับ แบบ สวยๆแบบ ใช้ในชีวิตประจำวันได้แบบ ดูออกมาเหมือนงานผมผลงานเล็กๆชิ้นหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็จะใช้ถ่านนะครับ เพื่อในการปิดเปิดนะครับ ก็จะออก มา ดูดีไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็ ประมาณนี้แหละครับขอบคุณครับ
ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอาริรัตน์เหล่งโปนะคะเอ่อเรียนอยู่ชั้นมปลายค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอโครงงานพัดลมไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ดี ไอ วาย ค่ะ ค่ะเอ่อ ปัจจุบันนะคะเอ่อเรามีการใช้ทรัพยากรพลังงานเป็นจำนวนมากค่ะ ดิฉันก็เลยจัดทำพัดลมพลังงานแสงอาทิตย์นี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่ประหยัด ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะ